สวัสดีครับ หมกมันแกวครับผม นี่ครับ มันแกวนะครับ มันแกวบ้านผมนี่เองนะครับ อุ้ย ตายเลยเด้ ไหม้ไปเลยเด้ บรรยากาศ บรรยากาศ สบายๆ แบบนี้ครับพี่น้อง กองไฟสวยๆ แบบนี้ หมกมันแกวซั่นแหล่วครับ เดี๋ยวสิฝากไปให้เอฟซีผู้เพิ่นที่อยู่ไกลๆ พุ้นเด้อครับ เอฟซีของผมที่อยู่ไกลๆ นะครับ โอ้ อ่อนๆ แล้วครับ อยู่ใกล้นี่ก็สิฝากให้กันครับ คอมเมนต์มานะครับ ว่าไผอยากแนวใดนะครับ อยากหมก โอ้ นี่ โอ้ย อยากหมกหรือว่าอยากนึ่งนะครับ ไผเคยกินแน่นะครับนะ มันแกวอันนี้นะฮะ อันนี้น่าจะสุกแล้ว โอเค สุกแล้วเอาไว้พี้นะครับ เดี๋ยวจะทำความสะอาดมันนะครับนะ แข็งๆ มันสุก นี่เสียงแนวนี้บุบๆ เนี่ยสุกแล้วครับ นี่นะครับ เพื่อนๆ เอฟซีคนไหน ท่านไหนที่เคยกินนะครับ ก็สิฮู้ว่ามันแซ่บส่ำใดนะครับ รสชาติมันครับ แต่เอฟซีท่านไหนที่บ่เคยกินเนี่ยก็บ่ฮู้หรอกครับ ว่ามันสิแซ่บส่ำใดนะครับนะ ผม แอดมินขอฝากไปถึงสำหรับคนเคยกินแล้วกันนะครับเด้อ นะครับนะ เพราะว่าถ้าท่านใดเพิ่นบ่เคยกินเพิ่นก็สิบ่ฮู้ว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดนะครับ นี่ครับ มันแกวนะครับ ขุดจากสวนนี่แหละครับผม ปลูกไว้นึกว่าสิบ่ได้กินครับ ไปลองขุดเบิ่งนะครับ บ่หลายครับ ก็เป็นหัวใหญ่อยู่เด้เนาะ นะครับนะ นี่เด้ครับ เต็มกำผมอยู่เด้ล่ะ นะครับนะ ผมปลูกไว้ประมาณ ดินบ่งามครับ อันนี้ ปลูกไว้เท่าใดเนาะ ประมาณ 3 เดือนกว่านะมั้ง 2 เดือนกว่านะมั้งครับ ถ้าดินงามมันใหญ่กว่านี้เด้ ผมเคยปลูกอยู่กรุงเทพฯนะครับ อยู่กรุงเทพฯนี่เพิ่นหัวบักใหญ่เด้ครับพี่น้อง 3 เดือนกว่านี่ มันแก้วใจนี่แหละ ใจเหลืองใจส้มนี่แหละนะครับนะ ชนิดเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าอยู่นี่คือบ่ใหญ่บุนะครับ เป็นนำดินเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องซีเรียสนะครับนะ ผมว่าจะเอาไว้นึ่งกินนะครับ เปลี่ยนใจแล้วครับ บ่นึ่งแล้วครับพี่น้องครับ มันมีหน่อยนะฮะ เอาอย่างไรดีพี่น้อง หมกกินนี่หอมกว่าเด้เนาะ หมกกินนี่หอมกว่านะครับนะ ไป บ่ต้องนึ่งแม่นแล้วนะครับ เปลี่ยนใจแล้ว ไม่นึ่ง ไม่นึ่งมันละ ไม่นุ่งไม่นึ่งมันละ อย่างนี้เลยนะครับนะ หัวใหญ่ๆนี่ก็ โอ้ โอ้ย หัวใหญ่ๆนี่ก็โน่นเลยนะครับนะ โอเคนะครับ ผมเทกระจาดเลยครับ เทกระจาดไปเลยครับ นั่นไง เห็นบ่ ถือโอกาสครับ ที่ผมก่อไฟอยู่นี่ก็คือว่าผมเผาตอต้นไม้นะครับ ตอไม้ผมนะครับนะ เผานี่เพิ่นนะครับ เพราะว่ามันอยู่หน้าบ้านผมนะครับนะ นะครับ กำลังสร้างแล้วใหม่ๆครับ นะครับนะ ตอนนี้เป็นกลางคืนครับ ประมาณ 2 ทุ่มกว่าแล้วครับ 2 ทุ่มกว่า 3 4 ก็ 3 ทุ่มนะมั้งนะครับนะ พอประมาณนะครับนะ นะครับ เลี้ยงหมาไว้ตัวหนึ่งครับ นี่ ขี้ดื้อของผมนะครับ โหดครับบางนี้ครับ ทั้งแมวทั้งหมาเข้ามากลางคืนกลางค่ำนี่ มาใกล้เป็ดไกลๆผมบ่ได้ครับ เป็ดผมนะครับ มันจัดการหมดเลยนะครับนะ ผมเลยตั้งชื่อเพิ่นนะครับว่า เพิ่นชื่อบักเป็ดนะครับ ไอ้บักเป็ด มาเนี่ยเป็ดมา นะครับ มันดื้อครับ มันบ่ค่อยฟังความมันครับ ซ่างมันนะครับนะ เฮามาสนใจเรื่องอันนี้เฮาต่อ โอ้ย อันนี้สุกแล้วนี่ จริงๆแล้วนะครับต้องหมกนะครับต้องหมกใส่ขี้เถ้านะครับ แต่ว่าอันนี้ผม สิเอาแม่นจังซี่ละครับ จริงๆเนี่ยมีไฟได้พี่น้อง นั่นเห็นบ่แดงๆนะครับนะ อันนี้นี่ ปกติแล้ว เสียผักนะครับเสียผัก มาดันนี่นะครับบ่ได้เอาไม้ดันนะครับปกติแล้วนะครับ มีแต่ผักดันนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ผักครับผมเลยเอาไม้ดันนะครับนะ นิดหน่อยครับนิดหน่อยนะครับนะ มีนิดๆโอเคครับผมเจอกันโอกาสหน้าเด้อพี่น้องเด้อ โอกาสนี้เฮาสิมา กินหมกมันแกวกันได้แล้วครับพี่น้องเนาะ ฝากพี่ฝากน้อง ท่านใดที่เพิ่นบ่มี โอกาสอันนี้นะครับ ท่านใดที่เพิ่นบ่มีโอกาส เดี๋ยวมานั่ง เฝ้ากองไฟหมกมันแกวคือผมนี่ เดี๋ยวผมจะเป็นตัวแทนให้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์มานะครับ เจอกันโอกาสหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ หมกมันแกวนะครับนะ นี่ก็แมนนี่ก็แมนนะครับ ปอกมาเป็นสีนะครับสวยนะครับ สวัสดีครับ